นะมุตตโม ปิโยนา ราโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามิเวหังนะมามิธัมมทายันตุปัตตวา วันตุโน พุทธังกนุตตมังอิตังปริตาสังเกตัมมังสัสสะตัมมังกนุตตมังอิตังปริสังอัสสะสังฆังกนุตตมัง จันทลิเกวิมาเนภุมมาจยันตุเทวาชลตนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาต้อยกำราตะโวเปรวตานตืติติกุศลกรรมบาลีของเทศบาลนครงาดใหญ่นีนันเสด็จมารับเอาเครื่องบูชาโอม ก็จะไหว้พญานาคนาคาเบิกหน้าบายตาเทวาตุองกาก็นะ ภาพสวยเรียบดูเรียบร้อยสวยงาม ครับชุดที่สองเรียนเชิญท่านปลัดเทศบาลเรียนเชิญท่านรองนายกเรียนเชิญทีมบริหาร นะครับ นะสักเก้าท่านก่อนหัวหน้าส่วนหัวหน้าได้ปรับที่ท่านนายกไม่ปรับทีได้นะครับ นะถือว่าเรามีส่วนร่วมนะในกิจกรรมของวันนี้ พุทธัสบูชา เภสัชเพลาภูมิเจ้าที่ณสถานที่นี้ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย รับเครื่องสักการะบูชา รับแล้วปลอดภัย มีโชคมีชัยพิธีการเรียบร้อยเดี๋ยวจะบันทึกภาพรวมก็ถ่ายได้นะครับถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการ
โอเค โอเคค่ะได้ เดี๋ยว ไอ้ไอ้ พี่ว่าถ่ายเร็ว นี่ไงเอาพี่น้อง
ไอ้ยาจับใครแล้วเดี๋ยว
ครันตานเสวยเดวดุริยาตราดเกลียวกลับสู่สถาน
ท่านประธานเป็นประธานจุดเทียนขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทสา ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขา
สมาธิยามิ
มุสาวาทาปทานิสมาธิยามิ
โอทะยี
สา ธุ
มิทุติยา ทังสรณังติยามิธัมมังสรณัง
ครับขอเชิญทั้งเก้าท่านตรงหน้าพระสงฆ์นะครับ เมื่อประเคนปิ่นโตแล้วรับชุดไทยธรรม
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الله أحد الله الصمد لم يلد قل هو الله أحد الله كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم.
อนุญาตนะคะต้อนรับทุกท่านลำดับแรกนะคะดิฉันขออนุญาตค่ะเรียนเชิญท่าน
ที่สุดตั้งแต่ที่ได้มีการประกาศองค์กรปกครองส่วนท้องสองแห่ง และได้ดำเนินภารกิจตามอำนาจหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนในท้องถิ่นด้วยดีเสมอมา เทศบาลนคร กระทรวงมหาดไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาลทั้งประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนครหาดใหญ่ สาม การมอบโล่เกียรติ มอบโล่เชิด
ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยระดับท้องถิ่น ที่เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง หลายปีที่ผ่านมาเทศบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติตามมาตรฐาน ซึ่ง ตามความต้องการของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันและทำงานเชิงรุก เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนเกิดความเป็น